รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นิ่งๆคะ บอกมีด้วยเสียงที่แบบนุ่มนวลกว่านี้ได้ไหมคะ คือมีเนี่ยนะคะเป็นคนง่ายๆเดี๋ยวก็รู้เวลานะคะลูกเข้าใจใช่ปะ ดังนั้นค่ะเข้ามาสู่ช่วงเวลาของความสนุกกันเลยค่ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัท K Supply Chain จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี
สำหรับใครค่ะที่เพิ่งมารับชมรายการแล้วงงว่าแบบเอ๊ะหนึ่งคนนั่งอยู่กับน้องหมาหนึ่งตัวแถมหน้าตาดีด้วย คือหน้าตาดีอะมีนะ <laughs> ไม่ใช่นิ่งๆบอกเลยค่ะว่านี่คือรายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวรายการเดียวที่น้องหมาก็ดูได้ ในช่วงแรกนี้ค่ะมีแอมมีข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับใครที่อยากให้ลูกๆสี่ขาหันมาทานอาหารที่เรียกว่าบาฟ บาฟคืออะไรมีวิธีทานยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง สำหรับอาหารบัฟที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูแต่ไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไร อาหารบัฟเรียกให้ง่ายและชัดเจนที่สุดก็คืออาหารสดหรืออาหารดิบๆที่นำมาให้สุนัขกินซึ่งผลที่ได้จากการให้สุนัขกินอาหารบัฟพบว่าสุนัขจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นปัญหาเรื่องโรคผื่นแพ้โรคผิวหนังต่างๆลดลงและในสุนัขเพศเมียก็จะสามารถตั้งท้องได้ง่ายขึ้นอีกด้วย
แล้วอาหารสดขนาดนี้ค่ะ คือไม่ได้ปรุงสุก ไม่เจอความร้อน จะมีพยาธิไหมเนี่ย
ต้องขอบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว สุนัขเป็นสัตว์กินเนื้อ ระบบการย่อยอาหารของสุนัขจึงถูกออกแบบมาเพื่อการย่อยอาหารประเภทเนื้อสด ส่วนเชื้อพยาธิก็จะถูกทำลายตั้งแต่อยู่ในปากของสุนัขแล้วล่ะค่ะ เพราะในน้ำลายของสุนัขมีเอนไซม์ที่เป็นกรดสามารถย่อยฆ่าตัวพยาธิและไข่ที่มาจากการกินนั่นเอง และยิ่งกว่านั้น ผลจากการวิจัยในประเทศเยอรมนี พบว่าสุนัขที่ได้กินอาหารดิบจะมีแบคทีเรียในอุจจาระน้อยกว่าสุนัขที่ได้รับประทานอาหารสำเร็จรูปค่ะ และนี่คือบทสรุปโดยคร่าวเกี่ยวกับประโยชน์ที่สุนัขจะได้จากการให้อาหารบาฟ
พูดเลยค่ะ ว่ามันน่าสนใจมากจากการเปลี่ยนรูปแบบของอาหารเม็ดนะคะ ให้มาเป็นอาหารแบบนี้บ้าง แต่ถ้านิ่งๆกินสดๆดิบๆแบบนี้ นิ่งๆจะไม่ กินมีใช่ไหมลูก มีคิดใหม่ได้ไหมคะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย
ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care
ในช่วงคัมภีร์สี่ขาวันนี้ผมนายสัตวแพทย์อานนท์ชุมกำลือประธานสัตวแพทย์ผู้ประกอบการบำบัดโรคตาสัตว์แห่งประเทศไทย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงหมออานนท์จังหวัดเชียงรายจะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะโรคตาแห้งในสุนัข ภาวะตาแห้งเป็นภาวะที่เกิดจากต่อมน้ำตาทำงานน้อยกว่าปกติเป็นผลทำให้ดวงตาขาดความชุ่มชื้นและขาดสารอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงกระจกตาสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยพันธุ์ปักพันธุ์ชิสุพันธุ์คอกเกอร์สเปเนียลเยอรมันเชฟเพิร์ดรวมถึงสุนัขที่มีอายุเกินห้าปีขึ้นไปครับผม อาการเริ่มต้นที่แสดงก็คือน้องหมาจะมีอาการตาแดงและมีขี้ตากระจกตาขุ่นร่วมด้วยและถ้าทิ้งไว้นานจนเกิดภาวะอักเสบเรื้อรังจะมีภาวะ ขี้ตาลักษณะคล้ายหนองข้นติดบริเวณรอบดวงตา หากเจ้าของสงสัยโรคตาแห้ง คุณหมอจะทำการตรวจวินิจฉัยโดยการวัดปริมาณน้ำตาและตรวจหาสาเหตุของโรคตาแห้ง เพื่อแก้ไขให้ตรงสาเหตุ แนวทางการรักษาสามารถรักษาได้โดยการหยอดยาและโดยการผ่าตัด ดังนั้นถ้าหากเจ้าของสงสัยน้องหมามีอาการตาแห้ง มีอาการตาแดง ควรปรึกษาสัตวแพทย์เฉพาะทางด้านโรคตา
ณจุดนี้คือดีดีอ่ะ
ร่วมให้ความรู้โดย
เดี๋ยวเราจะไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่มีแอมและหนูนิ่งๆเดินตรงชายหาดที่มันอยู่ใกล้น้ำมากนี่นะมันเกิดอะไรขึ้น
สนับสนุนการละลาโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการที่ทำให้คุณยิ้มไม่หุบค่ะ ในช่วงที่สองนี้นะคะมีแอมจะมาแนะนำสถานที่พักที่สัตว์เลี้ยงค่ะ สามารถไปพักด้วยได้ค่ะ ซึ่งเรายังคงอยู่กันที่ ทรี at Sea หาดบ้านอำเภอค่ะ บ้านพักพร้อมพูลวิลล่าที่กว้างมาก และเราสามารถวิ่ง ลงหน้าหาดได้ทันทีอ่ะ มา ขึ้นตัวนี้ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าหาดค่ะ ถ้าเรามาพักที่นี่นะคะ เราจะมีบรรยากาศหน้าหาดแบบนี้ มาทะเล เราจะมานั่งกันอยู่แค่นี้ มันไม่ใช่อยู่เนอะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงนี้กัน สัญญาไม่พาลงน้ำ ริมทะเลนี่มีอะไร มีรูปูไหม อ่าสำรวจค่อยๆค่อยๆ นี่อะไรนี่เท้าใครเดินนะ นี่ไม่ใช่หนูนี่แต่ทำไมเป็นเท้าเหมือนหนูล่ะคะ งงไหมลูก งงไหมลูก เท้าเพื่อนๆหนูอะเนาะ นิ่งๆอย่าพึ่ง นิ่งๆอย่าพึ่ง นิ่งๆใจเย็นๆ นิ่งๆ ดูตัว นิ่งๆถลายลงมาทำไม เฮ้ยเราอยู่ใกล้มากแล้วอะเนาะ พอแล้วไหม แต่ประเด็นคืออะไร นิ่งๆยังไม่รู้เลยว่าเราอยู่ใกล้น้ำแค่นี้เพราะว่านางถลายหลังลงมานะสิ ให้นางหันหน้าก่อนนะหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหมเราอยู่ตรงนี้กัน นุ่งหมามา ไปไปไปไม่ต้องมาเจ้าถิ่นแถวนี้ก่อน รักหมานะ แต่หมาต้องไปก่อน รักหมาไป เอาละค่ะตอนนี้นะคะ รายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวใช้มีแอมคุ้มมากค่ะตอนนี้มีแอมกำลังทำถึงสามหน้าที่ค่ะคือเป็นพิธีกรคู่กับหนูนิ่งๆสองค่ะไล่หมาค่ะเพราะว่าลูกกำลังมีรอบเดือนนะคะหมากำลังจะเข้ามาเยอะสามค่ะเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะชี้จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่เป็นภาพหลักฐานนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อห้านาทีที่แล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อีกนิดนึงเนาะเราขอ feel เดินเล่นอีกนิดนึงเรายังไม่แบบ โอโซนแน่นปอดเท่าที่ควร อ่ะนิ่งๆเราเดินนิ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินผิดเดินทางนี้ เดินทางนี้ เดินเดิน เดินเดินตรงๆสิอย่าเดินเอียงข้าง เดินตรงๆอย่างนี้ เดินอย่างนี้เห็นไหมคะว่าเกิดการเคลื่อนไหวที่รุนแรงมากๆนะคะดังนั้นเราภาพชัดมากค่ะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยบอกทุกคนว่าเอานิ่งๆไปอยู่ตรงนั้นจุดที่นาง happy ยังไม่ทันได้ออกไปไหนเลยค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ เราใช้ช่วงเวลานี้นะคะทำสวยให้นิ่งๆดีกว่านั่นก็คือการหวีขนนาง เดี๋ยวลองดูใหม่
มีหนูไม่ชอบให้หวีขนน่ะ
มีจะให้กิน ที่ขัดฟันอีกหนึ่งอันจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้น
อ่า
ห้ามกินจนกว่ามีจะบอกเพราะมีต้องแปรงขนให้เสร็จก่อนโอเคไหม
วางข้างปากก็เสร็จจอเลยสิ
นี่ มีหวีเสร็จแล้วแล้วเคี้ยวอะไร
ไม่สนใจหรอก ตอนนี้มันอยู่ในปากแล้วใช้คำสั่งอะไรมันก็ยากแล้วล่ะมีพูดเลย
นิ่งๆให้มีเอาออกก่อน นิ่งๆจะได้กินได้เดี๋ยวทุกคนว่ามีทรมานหนู
ไม่เป็นไรอะตอนนี้มันอยู่ในปากแล้ว รู้จักเปล่าอะคำว่าลาบปากอะฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมีจะซื้อเครื่องแปลภาษาของชิวาว่ามาใส่หนู อันนั้นน่ะหายใจยังยากเลย
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ขั้นความสุขของหนูนิ่งๆค่ะ แล้วมาเบรกด้วยความน่ารักของลูกๆสิค่ะบ้านอื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องหมาที่มีแอมจะนำมาโชว์ความสามารถให้ทุกคนได้เห็นความเก่งกาจของเขานะคะเป็นน้องหมาสายพันธุ์ใหญ่ นี่คือหมา
เอาพี่แอมยืน
นี่คือน้องหมา และตัวนี้นะคะคือน้องหมาที่มีแอมจะพามารู้จักในสัปดาห์นี้ค่ะ ใหญ่ที่มีแอมบอกปะล่ะ แนะนำน้องให้นิดนึงค่ะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้เลยหลายคนอยากเข้าใจว่าเป็นหมานี่คือหมานะคะ
ครับ
แนะนำสายพันธุ์นะคะคุณพ่อคะ
ก็ชื่อบอมนะครับตัวผู้ตัวผู้สายพันธุ์เกรดเดนพันธุ์เดียวกับสกูบี้ดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อายุ
ขวบสี่เดือน
ขวบสี่เดือนนี่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ครับ น้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโล
เรื่องอาหารการกินเนี่ยคุณพ่อเลี้ยงดูยากไหมคะ
ไอ้ยากไม่ยากแล้วก็ปัญหาน้อยนะอย่างบางสายพันธุ์แพ้นู่นแพ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ไม่แพ้แพ้จำนวนน้อยอย่างเดียว
อืมแพ้จำนวนน้อยเพราะไม่อิ่ม
นะฮะ เพราะไม่อิ่มนะฮะ หมอบก่อน จะกิ้งอย่างนู้นเนี่ย
อุ้ยพี่แอมเกะกะจะกิ้ง
บอม ขากิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง
ได้ค่ะว่ามีความสามารถเบาๆใช่ไหมคะทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ก็ พื้นฐานก็นั่งชิดหมอบคอยคาบของถอยหลัง เก็บของ
เวลาที่ฝึกเขาค่ะคุณพ่อใช้วิธีปฏิบัติกับเขายังไงบ้างคะ
ก็บางครั้งใช้ขนมใช่ไหมอาหารหรือบางครั้งใช้การชมใช้เครื่องมือก็มี เนาะ เนาะ เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวให้มันคาบอันนี้มาให้ก็ได้
ค่ะ
อ่าอ่ะมาทาน ทาน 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 อืม ดี มาข้ามมา ข้ามมาข้ามข้ามนั่ง เก่งมากอ่ะปล่อยดี
และนี่ค่ะเป็นความน่ารักของสายพันธุ์ที่ใหญ่มากขนาดนี้ก็ต้องได้ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแถมไปเลยอร่อยเปล่า
ชอบมาก
ชอบมาก enjoy สุดอะอย่าลืมนะคะเครื่องมือสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สามารถฝึกลูกๆสี่ขาของคุณได้ดีนั่นก็คือรางวัลสำหรับเขานั่นเองบ้านมีและหนูนิ่งๆก็มีแล้วบ้านคุณล่ะคะมีหรือเปล่าถ้ายังไม่มีอย่าลืมจัดให้ลูกๆสี่ขาบ้านคุณด้วยนะคะ นิ่งใจเย็นๆ มันหอมไหมดมสิ โอ้ยกลิ่นน่ากินมากๆเลยค่ะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี Denter Plus มากกว่าขนมที่น้องหมาต้องลอง มหกรรมคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของเมืองไทย Thailand International Dog Show สองพันสิบหก Impact เมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายค่ะ ของรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ช่วงนี้นะคะมีแอมขอกลายร่างเป็นเชฟมีก่อนนะคะ เพราะว่าในเบรกแรกที่มีแอมพูดถึงเรื่องราวของอาหารประเภทบาฟไปใช่ไหม หลายๆคนคงนึกไม่ออกสินะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เอาเป็นว่ามามา มาเห็นภาพกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเชฟมีแอมนะคะ จะมาสาธิตวิธีการทำอาหารประเภทบาฟแบบสดๆ ดิบๆ กันไปเลย สำหรับวัตถุดิบหลักนะคะของอาหารประเภทบาฟในวันนี้ค่ะ นี่ก็คือโครงไก่ เนื้อไก่ เครื่องในไก่ และไข่ไก่ อาจจะใส่เปลือกลงไปด้วย ประโยชน์มันอยู่ที่ตัวเยื่อขาวๆอะค่ะ ตรงนั้นนะคะ มันจะมีประโยชน์กับน้องหมา บดรวมกันจนเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างที่สอง ปลาไข่ที่ยังไม่ผ่านการปรุงรสใดๆนะคะ สดๆเช่นกัน ปลาไข่เนี่ยน้องหมาสามารถกินได้ทั้งตัวเลยนะคะ ก้างของเขาสามารถรับประทานได้ นิ่งๆลูก คือบาฟ เป็นอาหารที่ดิบสดก็จริงนะคะ แต่จมูกของนิ่งๆเนี่ยไม่ใช่วัตถุดิบหลักค่ะ เก็บไปดมเถอะ บาฟมันต้องครบห้าหมู่ค่ะ ผักๆนะ มีก็จะมีฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ต้มแล้วค่ะ บวกกับผักโขม เพื่อเป็นการ ทำให้หนูนิ่งๆนะคะ รับประทานผักได้ง่ายขึ้น เราจะนำผักโขมที่ต้มแล้วค่ะ มาสับให้ละเอียดเช่นกัน ฟักทองค่ะ ขออนุญาตหั่นสักเล็กน้อย เพราะว่าเดี๋ยวตอนคลุกนะคะ เราต้องใช้มือบี้ก็จะละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน ละเอียดแล้ว และถัดมาค่ะ ผลไม้ที่มิแอมเลือกในวันนี้ <laughs> ส้มนั่นเอง ส่วนขั้นตอนในการทำอาหารประเภทบาฟนะคะ คุณแค่นำส่วนผสมทั้งหมดที่มีแอมพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะนำมาคลุกเคล้ารวมกันนะคะ มันแสนจะ easy การจะทำให้น้องหมารับประทานอาหารบาฟสามารถใส่เนื้อไก่น่องไก่ที่เป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขายังเพิ่งเริ่มทานแบบหนูนิ่งๆนะคะ มีแอมแนะนำให้นำทุกอย่างมา บด นำมาสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ การรับประทานของเขาเนี่ยจะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะ และเพื่อให้สุนัขได้รับสารอาหารจากการกินอาหารประเภทบาฟอย่างครบถ้วน ผู้เลี้ยงค่ะ ควรจัดตารางการให้อาหารดังนี้ในหนึ่งสัปดาห์ให้อาหารประเภทเนื้อ ห้า วัน และให้อาหารที่ไม่มีเนื้อ หนึ่ง วัน และอีกหนึ่งวันงดอาหารค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นลูกสุนัขไม่ควรงดอาหารนะจ๊ะ นิ่งๆไม่ไหวแล้วเหรอ อ่ะอามิขอคลุกก่อน มันหอมไหมดมสิ โอ้ยกลิ่นน่ากินมากๆเลยค่ะ เฮ้ย สัญชาตญาณเดิมออกเหรอคะ ไม่เนอะ ไม่เนอะ มีกลัว ถ้าวันหนึ่งแขนมีแหว่งไป อย่าได้งงนะคะ และไม่ต้องบอกตำรวจว่าต้องสืบเสาะข้อมูลยังไง มาจับได้เลยค่ะ ตัวนี้แน่นอน ใจเย็นๆค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ อย่าเพิ่งกินแขนมีนะคะ พร้อมนะ พร้อมนะ โอเค โอเค รู้สึกการจิกเล็บมันคมแปลกๆ ดูการกินสิ ปกตินายจะกินนุ่มนวลกว่านี้ ทำไมพอกินเนื้อแล้วรู้สึกน่ากลัว เดี๋ยวหูหาย อุ้ย โอ้โห นักล่ามาแล้ว มือ นี่มือแรก ยังขนาดนี้ มองหน้าซิแววตายังคงเดิมป่ะ เห็นไหมคะว่าหนูนิ่งๆเนี่ย enjoy กับบาฟขนาดไหน และแน่นอนค่ะ ถ้าคิดที่จะไม่ต้องล้างจานแล้วแบบนี้ บาฟอาจจะเป็นอีกหนึ่งเมนู อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีแอมจัดให้หนูนิ่งๆก็ได้นะ
มาฉลองเวลาใหม่กันด้วย การแจกบัตรกำนัลห้องพักกันดีกว่า นี่ไง เพียงส่งภาพสัตว์เลี้ยงแสนรัก หรือภาพติดสัตว์อะไรก็ได้ที่คุณมี แล้วส่งเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี แอทนิ่งนิ่งภาพไหนโดนใจที่สุด รับของรางวัลไปเลย ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
หลังจากที่นิ่งๆทานบาฟชามโตไปแล้ว อันนี้ สำหรับน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ คือมีขออนุญาตเช็คสัญชาตญาณนางก่อน สัญชาตญาณมันโอเคอยู่เนาะ อย่าดุร้ายกับมี ไม่นะ ไม่ต้องห่วงคนอื่น ไม่ สายตาเปลี่ยนไป น้ำเสียงที่ดุดัน ไม่ มีจะไม่ได้นิ่งๆคนเดิมกลับมาแล้ว Oh no.